หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายบ่ได้อั่นไปสาปลาเบิ่ง
อยู่เงี้ยเพลงยิงหัวมาไป
เพิ่นไปก้นปู อันนี้ยายสิไปดอง นี่ปูปูก้นเอาเด้อปูก้นเอาพี่น้อง อยากบ่จ้าน้ำยั่วๆหน่อยน้ำลายเบิ่ง พุ่นน่ะ ปูก้นแน่นี่พี่น้อง ปูก้นเอาจ้า เบิ่งพี่น้อง ดองดอง
ซ้ำกระมังนี่
นั่นน่ะ
แกนยังจิบหายไว้บอด
<laughs> เพิ่นว่าแก่นขี้ดินแก่นเพิ่นน่ะแก่นจิบหายวายวอดเพิ่นน่ะเพิ่นว่า
แกนเราเอาบักจิกไปนำ
มันแก่นเพิ่นน่ะตาดขนาดแก่นได้หลายปานนี้นะเบิ่ง
เอ้ยจะนั่น
พี่น้องเอ้ยอยากบ่จ้าคิดฮอดพี่น้องอยู่ต่างแดนมาเด้อกลับบ้านเฮาพี่น้อง
แค่ก็โลกลัว
กลับมาบ้านเฮาเด้อเบิ่ง ปูก้นเอาเด้อพี่น้อง เบิ่ง มื้อนี้สาเพิ่นสาปลาบ่ได้ไปนำเพิ่น มามาสิพาเบิ่งพุ่น ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ปลาขอใหญ่มาฮอดแล้วเบิ่ง เพิ่นสิต้ม ต้มใส่ซ่าพะนะ หงายท้องดูสิ พูนน่ะ
มากันแม่งแรงตุ่มในซ่าได้เพิ่นเบิ่ง
อืม อันนี้ปลาดุกเพิ่นแซวกันพี่น้องเว้าเล่นซื่อๆดอกต้มใส่ซ่า
แต่มี
ถ้ามีก็ดี เบิ่ง
ไปเสริมไปตัวเนาะ
เบิ่งพี่น้อง ยายบ่ได้ไปนำอั่นลูกนำหลานเด้อมื้อนี้ ข้าทำความสะอาด ห้องน้ำก็บ่ทันแล้วซ่อมสะซ่อมทรายจมต่อเกินพุ่นน่ะเพิ่นสิต้มพี่น้อง พุ่นน่ะ ต้มต้ม มาเด้อมาเด้อพี่น้องปลาดุกเด้นี่ดำๆเนี่ยมีแต่ปลาดุกเห็นบ่ บางสาก็ปลาคอมีอยู่บ่หลาย มีแต่ปลาดุกเห็นบ่ ป่นป่นพี่น้องกับสะเดา คิดฮอดบ้านบ่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อืม
นี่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 กินนี่
อืม สะออนปูเนาะพี่น้องไปเบิ่งปูไปเบิ่งปู โอ้ยสะออนยายสะออนยายสิเอาปูไปดองนี่เบิ่ง ซ้ำเนี่ยดอง แกนพะนะแกนขนาดพะนะพี่น้องเบิ่ง ปูเด้นี่ โอ้ย มีหยังนั่นกุ้งบ่
กุ้ง
ไปเบิ่งกุ้งหลายบ่
มันบ่หลายปานนั้นหรอกครับ ได้พ่อนี่ละได้พ่อได้กินนี่ละ
โอ้เพิ่นว่าพอได้กิน
มันบ่มีเวลาเอาปานนั้นอืมค่าน้ำแต่ปลา
อืมเพิ่นค่าจับปลาคอ
อืม เออได้ส่ำนี้ละพอแล้วแรงพอแล้วแรงครับพอแล้วแรงเออ
อืมได้ส่ำนี้พอแล้วแลงพะนะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมเป็นจังซี่ละบ้านนอกเขาเป็นจังซี่ละ
โอ้ย
อืมหากินเดี๋ยวมือรุ่นผมเจียวไข่หมูแดงมาให้เบิ่งครับ นี่แหละวิถีอีสานนะ กินตามของที่มีครับ อย่าไปกินของนอกฤดูกาล
เบิ่งเบิ่งนั่น
มันหายากมันหายาก
นี่ยังนี่อยู่นี่
พี่วอครับ
<laughs> สะระแหน่พี่น้องสะระแหน่หอมหอม
ครับกุ้งลาบกุ้งแค่เนี้ย
อืม
เข้ากันครับ
อืม
เขามันฮ้อนต้มปลาคอใหญ่กว่า
ใส่ใบชาอยู่บ่
มันบ่มีมันหายากไหมครับใบซ่าไหม
เมซ่าแม่
มันบ่มีแล้วผมก็บ่กล้าปลูกมาได้แล้วผมก็ย้านคือกัน
บ้านบ้านพี่น้องเอ้ย
ก็ใช่ท่านอะไรสิเอา
เว้าถึงเพิ่นอยู่ต่างประเทศเด้อมาเด้อพี่น้องกลับบ้านมาด่วนคิดฮอดบ้านบ่
ทำท่านี่ลงเถอะมาแม่นแนวเด้
ไข่บ่เขียวไข่บ่
ไข่บ่ย่ำนี่
ตัวผู้บ่
ปลาแม่น
โอ้ปลาแม่บุ้ยไปปลาคอใหญ่พี่น้องจั่งใดก็แซ่บ <laughs> หึอุ้ยเสียดายบ่ได้ไปจับปูจับปลานำเพิ่นไปธุระคาธุระส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่จ้าหวัดดีจ้าพี่น้องมาเด้อต้มปลาต้มปลา